To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. อ่าขอพรขอเลย
โอ้อุ้ยน้องวันเกิดใครอะลูก
เอาหมดยัง เย้ ขอให้ติงเป็นเด็กดีเรียนหนังสือเก่งๆนะครับ
ขอให้หลานยายสุขภาพแข็งแรงเรียนหนังสือเก่งๆนะครับโตขึ้นจะได้ทำงานดีๆยายจะได้พึ่งยายโอเคไหม เลี้ยงยายได้ป่ะ ตอนนี้ยายเลี้ยงหนูมา12 ปีแล้วยายก็หนูต้องเลี้ยงยายมา12 ปี
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้มันนิ่งก่อน หนึ่งสองสาม เบาๆโว้ ว เดี๋ยวรอให้มันนิ่งแป๊บนึง
ของเขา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  มันเกิดเขาก็อยากเล่น
อ่ะเป่ามาเลยเบาๆ เป่ามาข้างหน้าดิอย่าเป่าลงดิเออ